สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม Ohm4Sure จะมาเจาะลึกแบบคร่าวๆกับ 200 SX คันนี้นะครับ 200 SX คันนี้ออกปี 94 ออกสยามกลการมา ชุดแต่ง minor change รอบคันของแท้ทุกชิ้น ขาวๆ เนียนๆ สวยๆ มีฝาปิด Kevlar ด้วยนะครับ แผ่นนี้ก็หลายตังค์แล้ว ดูรอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในหน่อย นี่นะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอ roll bar Cusco เต็มคัน เบาะ Recaro SRT เป็นตัวพิเศษนะครับ ปีกเตี้ย แต่นั่งสบายมาก นั่งกระชับสุดๆพวงมาลัย Nardi Perfect B GReddy สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย Defi ยกชุด GReddy นะครับ อันนี้ Perfect B ปรับ boost ไฟฟ้า เปิดเก๊มาเราก็จะเจอกล่อง F-Con ทองเวอร์ชัน3.24 คันนี้จูนมาแล้วได้ 300 ม้านะครับ จูน dyno มา ภายในเสร็จแล้วเราก็จะมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เครื่องยนต์ของคันนี้ก็จะใช้ SR 20 DET ฝาดำหลังหัก Header HKS Turbo Apex ท่ออินเตอร์เดินมาสวยงามเป็นอลูมิเนียมนะครับ ระบายความร้อนดี blow off valve GReddy regulate หัวฉีด1,000 ซีซี อินเตอร์บิสคันนี้ได้ผ่านการปิ้ง support ตัวถังมาแล้วนะครับ นี่ครับรอย support ทำที่พี่หนึ่ง Triple T ครับ ค่าทำก็140,000แล้วครับผมคันนี้ เนียนๆเลยครับ คันนี้โช้คจะเป็นตัว Tein Super Drift นะครับ จาน hub เรียบร้อยแม็ก Nismo GT4 ตัว Black Limited นะครับผม ตัวปรับห่วง camber caster ใส่มาครบหมดแล้วครับ คันนี้ขับสนุกมากๆ street use ก็ดี จะ drift ก็ได้ ท่อไอเสียจะเป็นทัส เป็นไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ เราดูคร่าวๆก่อนนะวันนี้ เป็นคลิปสั้นแบบง่ายๆครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรหาผมได้โดยตรงเลย อยากทราบอะไรเพิ่มสอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์ 087 000 9945 ผมโอม Ohm4Sure นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ